ครับ FC ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินอยู่กลางป่าอีกเช่นเคยพี่น้องมาหยังมื้อนี้มาลุ้นนำกันพี่น้องมายามกลับคือเก่าแล้วครับ มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่ ครับ FC ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินอยู่กลางป่าอีกเช่นเคยพี่น้องมาหยังมื้อนี้มาลุ้นนำกันพี่น้องมายามกลับคือเก่าแล้วครับ มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่ มาสายๆเนี่ยพี่น้องมัน 4 โมงไป 5 โมงก็บ่มีพี่น้อง ก็ สวยเสร็จธุระอยู่บ้านแล้วเนาะพี่น้องก็เลยมาสวยแน่หน่อย นอนตัดคลิปอยู่บ้านก็สวยพี่น้องสวยตัดคลิปแล้วสวยได้ลงกับ สวยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับสวยได้มาพี่น้องไปครับ เวลากับเว้นเฮาก็บ่มีเวลาเนาะพี่น้องหาอยู่หากินใส่กลับเนี่ยไป ไอ้เฮ็ดนั่นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ คนเรามีทางไปก็ไปแล้วพี่น้องก็เลยบ่ได้มีเวลาตัดคลิปก็เลยมาตัดช่วงเช้าๆก็มาออกมา สายเนี่ยพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่า เอาปลาอีกเช่นเคยเลยพี่น้องครับนี่ครับ ยามกลับสิหมานบ่พี่น้อง หาปลาเขาพี่น้องมันเป็นจะได้ ใส่อีกโดนบ่พี่น้องคันบ่ติดบัดนี้ยัน ได้กู้อยู่พี่น้อง ลอดไม้ลอดตอกนี่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้กลับไปเป็นเด้อพี่น้อง หลอดในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่มีตูกินพี่น้องกินก็บ่ลั่น เอาได้ ไปพี่น้องไป ออกไปข้างนอก พี่น้องออกไปข้างนอก เปลี่ยนมุมกล้องกันพี่น้อง เปิดกล้องหน้ากัน กล้องหน้ากล้องหลังกันเปิดผิดแล้วบ่ผิดบ่ถูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย กล้องหลังกัน สีสั้นแน่ไหมพี่น้อง งบหน่อยทีละพี่น้องเอ้ยกล้องเลยเด้บ่มีไม้กันสั่น สั่นๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอา ก็มีตัวพี่น้อง กลับก็ยัง สภาพยังคือเก่าอยู่พี่น้องมึง ครับ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย กับ เนี่ยเขาเอิ้นกับเนี่ยกับอีแตบกับเล็บมาคือกับวงเดือนแล้วแต่คนที่เอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณไปพี่น้อง บ่มีตัว อีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินเหี่ยวซะบ่เนาะ เมื่อวานช่วงแลงก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ก็สิถ่ายคลิปไปก็นั่นเนาะพี่น้อง ยานพ่อกระเทือนมันบ่ได้โตก็บ่อยากถ่ายไปพี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็คือว่า โอ้ย ถ่ายมายังเนาะบ่ได้ก็เลยคือว่า ก็เลยบ่ลงคลิปเมื่อวานพี่น้อง ยังบ่แลงเลย ได้ลงในช่วงเช้าพี่น้อง ช่วงเช้ามันแต้มหนึ่งอยู่ ก็ถือว่าได้อยู่ ได้โตพี่น้องเห็นอยู่เนาะ ก็ยังโอเคดิ บ่ได้โตนี่ก็สิถ่ายไปพี่น้องเบิ่งเฮ็ดหยังสิว่าอีก ก็บ่ได้ลงคลิป บ่ได้โตก็บ่ได้ลงคลิป พี่น้องได้เบิ่ง มาอีก เอาพี่น้องไปเบิ่งกับหลังนั้นก็ โอ้ย บ่มีโตอีกแล้วพี่น้อง จักไปไสพี่น้อง ว่าคือสิบ่หมานแต่เช้าพี่น้อง สาบเปลี่ยนเงี้ย บ่มี นี่ครับ กลับยังคือเก่าอยู่ ต้นไม้ใหญ่เฮานี่ก็ได้ ไปพี่น้องไป แนวใดนอเนาะ ใส่ถิ่มไว้แล้วเนาะพี่น้อง บ่มีตัวก็ใส่ถิ่มไว้นี่แหละ บ่ติดยามนึงสิบ่ติดยามนึงอยู่บ่พี่น้อง บ่ได้ยามนึงก็สิบ่ได้ยามนึงอยู่บ่ น่ะ หากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแน่พี่น้อง กลางป่า บ่แม่นกลางทุ่งนาเด้ ลูกทุ่งลูกทุ่งผม ลูกทุ่งผมคือลูกทุ่งกลางป่าพี่น้องเอ้ย บ่แม่นลูกทุ่งในเมืองในกรุงคือเพิ่นดอก หากินแบบบ้านๆ หากินแบบบ้านนอกพี่น้อง ของคนอีสาน สานหากินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อะไรมากมายกับมันเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตคนเฮา หากินสืบมื้อ ซ้ำซ่าตายว่าซั่นเถาะพี่น้อง ซ้ำซ่าตาย เป็นหยังคือว่าจั่งซั่นพี่น้อง คนเฮาผู้บ่อายุบ่ยืนก็ตาย ผู้อายุยืนก็ยังเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาบ่แน่นอนในชีวิตของคนเฮา อยู่กับเส้นด้าย เมื่อใดเส้นด้ายมันขาดก็คือ สมมุติเฮาอยู่ที่สูงล่ะพี่น้อง สมมุติเฮาอยู่ที่สูง เฮาไต่เส้นด้ายเส้นน้อยๆ คันเส้นด้ายเส้นน้อยๆมันขาดก็คือตาย แม่นบ่พี่น้อง แม่นความผมว่าบ่ เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา หลังนี้หมานพี่น้อง ไป เบิ่ง ผมจะให้เบิ่ง มื้อนี้ใครอยู่กล้องมาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้อง พี่น้องครับ นี่ครับ ครับ เอาแผ่นแบนอยู่ แดดสะท้อนนิดหน่อยพี่น้อง แสงสิสะท้อนหน่อย ไปเด้อพี่น้อง หนูท้องขาว ไปพี่น้อง เก็บแต้มกัน เก็บศพกันพี่น้อง หนูท้องขาว แบบบ้านๆ นี่เลยพี่น้อง แต้มแต้ม โอ้ย ผมเป็นไงอยู่เมื่อวานพี่น้อง ได้ตลอด เมื่อวานก็ได้กระแตครับ ได้กระแต ได้นั่นหนูขาวอยู่ เลย ไปพี่น้อง มานี่เด้อพี่น้อง ได้แต้มอยู่เด้อพี่น้อง ยกโป้ ยกโป้พี่น้อง ยกโป้ครับ มีแต้ม อยู่ก็บ่ได้เนาะพี่น้อง นี่แหละหากินแบบบ้านๆ พี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสานพี่น้อง หากินแบบเรียบง่ายพี่น้อง หากินแบบเรียบง่าย กลางท้องไร่ท้องนา กลางป่ากลางที่สถานที่เขามี ว่าไง ในป่า เขตบ้านเฮาครับ ป่าก็บ่แม่นป่าหวงห้ามหรอก ป่าบ้านพี่เมืองน้อง ป่ามันมีเจ้าของอยู่ แต่ว่าหากินได้พี่น้อง คือว่าป่าพี่ป่าน้องกัน รู้จักกันนี่แหละครับ มันพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ เหยื่อบ่ได้เปลี่ยน เหยื่อยังอยู่พี่น้อง โอ้ย ให้ดีๆ ขึ้น ไปครับพี่น้อง โอ้ย สิไล่หูไล่ตาเนี่ยพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่งพี่น้อง ผมปรับขากล้องกัน อนุญาตกู้กลับกันพี่น้อง ง่ายแรงไม่พอนี่ ผมมีหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ติด ห้อยเก่าเพิ่นมา อันตรายหน่อยพี่น้อง กลับไป หนีบมือกับมือแตกพี่น้องเลย อนุญาตง่ายเนาะ มากลางเว็นก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง จังสีชัดๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย ไล่หูไล่ตาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ภาพสิบ่ปานใดพี่น้อง เป็นหัดเล่นกล้องพี่น้อง โอ้ นี่ขออนุญาตง่ายกลับนี่ก็บ่กินเที่ยพี่น้อง ผมขอกู้ แต่ว่าผมสิบ่ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กลับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สามหลังพี่น้อง ว่าเฮาสิย้าย ผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งหมดเด้อพี่น้องเนาะ สิกู้ไปหม่องใดคือว่ามันบ่เข้าบ่กินบ่ติดแล้วเฮาก็สิย้ายพี่น้อง ย้ายไปหาหม่องไป เพราะว่ามันบ่ติดเฮาก็สิใส่แต่หม่องเก่ามันก็บ่ได้โตพี่น้อง เฮาก็ต้องย้าย หาหม่องโคนใส่กันพี่น้อง ใส่ตามโคน อาศัยว่ามันหาง่ายพี่น้องมันจัง บ่ลงหน้าลงหลัง โน่ไปใส่บ่โพดบ่มีโพดเฮาหลงพี่น้อง หายากอีกโอ้ย ไล่หูไล่ตาเนี่ยพี่น้อง เอาพี่น้องผมขออนุญาต แป๊บหนึ่งครับ ใส่กลับกันพี่น้อง หมันเต็มหนึ่งพี่น้องหมันนี่เด้อหมันเต็มเดียวก็เอาแล้วถือว่าหมันอยู่พี่น้อง ถือว่าอีกหลังหนึ่งท่านนี่พยายาม ไปประท่านในหอดพี่น้องขอ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งโอ้ไล่หูไล่ตาขอโทษขออภัยอดทนเบิ่งออกไปเด้อพี่น้องเด้อ เปิดมือไหม หัดเทศสองไม้จังซี่ละพี่น้อง เอาพี่น้องไป โอ้ขอโทษขออภัยมุมกล้องสิบ่งามเนี่ยมันผู้เดียวท้ายพี่น้อง ลำบากนิดหน่อย ถ้าผู้เดียวพี่น้อง ลำบากกึ่งกึ่งกลางๆนะ พี่น้อง ต้องเลย ต้องขึ้นไปเก้าผีมา โอ้ ยากยาก เขี่ย เอาหาใส่ตามเขี่ยตามคุ้มพี่น้อง ตามโคน เอาจั่งซี้พี่น้อง ผมขออนุญาตหาใส่กับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิบ่ลายตา ไปพี่น้องไป หยิบยามกับหลักสุดท้าย ย่างหาอ้อมโพนก็บ่เห็น แม่นเอาไปกินพี่น้องเอ้ย ติดแล้วกัดเสียกไปนำ คือสิไปได้ไกลเสียนี่ครับ คือติดได้ไปได้ไกลคักแท้เสียนี่ หาแถวนี้ หาบ่พ้อ มันต้องมีหม่องของเนาะพี่น้องครับ มันก็ดี มีคนเนาะ ตัดออกไปเสียนี่พี่น้อง ติดแล้ว โอ้ย เห็นแม่ผมย่างหาวนจนคร้านหาเลยพี่น้องนี่ นี่ อีกของนี้นำเขี้ยนี่ก็บ่มีพี่น้องนี่ ติดคือสิลากไปไกลเลยซินี่ ย่างจนเมื่อยหาเลยนี่ ขออนุญาตใส่กับที่หาเห็นกันพี่น้อง ใส่เลาะหม่องเก่าแล้วครับ ใส่ฮากไม้หม่องตีนโพนนี่แหละ ไปกันพี่น้องประมาณนี้ ไปทางอื่นพี่น้อง ห้อยขึ้นมาเลยพี่น้อง หากิน ไปแถวนี้แหละ ไปพี่น้องครับ ขาดกันบ่ได้ดอกพี่น้อง หาอยู่หากิน ไปปิดคลิป ไปปิดคลิปอยู่รถซั่นนี่นะพี่น้อง หาจนเห็น เอา ก็สิย่างออกไปปิดคลิปอยู่รถพุ้นละเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันอยู่รถแล้วครับ ไปพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็มาลาพี่ลาน้องอยู่รถนี่เด้อพี่น้องเด้อ มาหากิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามเด้อพี่น้อง หากินกับมื้อบ่มื้อหมาน มื้อละแต้มสองแต้มก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยังมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่นำกันอยู่เด้อพี่น้อง หาอยู่หากินไปพี่น้อง คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้ว